นี่ครับ มาถึงแล้วแล้วก็ จะไปแลกบัตรนะครับแต่ที่นี่ใครที่ใส่กางเกงขาดมานะครับรปภไม่ให้เข้านะครับ เมื่อกี้ไปแล้ววันนี้ผมมีไอ้นี่มา มาแปะ มันไม่ให้เข้านะ ดูมันให้เข้าไหม นี่ครับแลกบัตรเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ไปส่งก็ไปส่งอีกโรงหนึ่งนะไม่ใช่ส่งที่นี่นะครับ ไปส่งอีกโรงหนึ่ง นี่ครับ เข้าครั้งนี้เป็นอย่างนี้แหละใครที่ไม่เคยมานะใครที่มาครั้งแรกอ่ะบอกเลย งงตาแตก งงเป็นไก่ตาแตก <laughs> บอกเลยบอกคำเดียวเลยครั้งเนี้ย เนี่ยเราก็ข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะไปส่งฝั่งนู้น ใครที่มาครั้งนี้นะใส่ กางเกงขาดนิดเดียวไม่ได้นะครับขาดตรงหัวเข่าอ่ะขาดแค่แค่นิ้วโป้ก็ไม่ได้นะต้องหาอะไรแปะไปพลาสเตอร์หรืออะไร ไม่ให้เข้าอะไรครั้งเนี่ย เป็นครั้งอื่นพอได้อยู่แต่ครั้งนี้โอ้โหเรื่องมากชิบหาย มันกลัว มันกลัวหัวเข่าไปทิ่มงานมันหรือเปล่าเงี้ย <laughs> พอเรา ไปทำบัตรผ่านเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็มาครั้งนี้นี่ซ้ายมือเนี่ยเลี้ยวเข้าประตูครั้งนี้ เลี้ยวเข้าแล้วก็เอางานไปตรวจ เอางานไปวางไว้ในพาเลทให้ คิว ซี มาตรวจต้องรอคิวอีก อีกนาน ดูทรงแล้ว เนี่ยผมก็มาจอดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เอาเอางานเดินเอางานลงไปตรวจ ตรวจเสร็จก็ต้องเอาไปเอาบินไปเอาบัตรคิวฝั่งนู้นในประตูน่ะเห็นไหม นี่ครับเขาได้บัตรคิวมาจะมีสองใบนะ แล้วก็มายื่นตะกร้า ยื่นยื่นตะกร้าไว้นะครับแล้วก็มันจะมีบัตรคิวอีกใบหนึ่งนี่อยู่นี่ งานเราตัวนี้ เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวรอเขาออกมาตรวจ ตรวจสอบ สภาพสินค้า คิว ซี มาตรวจนะ คิว ซี มา มาตรวจเนี่ยรอเขาเรียก คิวที่ อาร์ ศูนย์สองหนึ่ง เราก็ยืนรอแถวนี้แหละ นี่ถ้าใครไม่เคยมานะงงไก่ตาแตกแน่ อันนี้ดีไปอย่างหมูมาหลายรอบแล้วขนาดหลายรอบยัง เดี๋ยวให้จอดนั่นจอดนี่นะ ไม่ใช่ ตรวจตรวจสอบสภาพสินค้าเสร็จปุ๊บเราก็ต้องรอคิวเรียกอีกนะครับเรียกลงของอีก เนี่ย ไม่ใช่ว่ามาถึงจะถอยลงได้เลยนะครับ เนี่ยมันก็ต้อง รอคิวตรวจคิวตรวจเสร็จก็ต้องรอคิวตัวเดิมนี่แหละแล้วก็รอคิวลงนะครับ แล้วเรารอรอเขาตรวจรอเขามาเรียกเรียกมาตรวจ งานเราแค่ยี่สิบกล่องนะยี่สิบกล่องแต่ว่าเอาตัวอย่างมาแค่กล่องเดียว ประมาณนี้นะครับ แต่รปภอยู่นี่ พูดไม่เข้าหูเลยรปภควรที่หาย นี่นะครับเมื่อกี้ก็ คิว ซี มาตรวจตรวจของเสร็จแล้วแล้วก็ เอาบิลไปยื่นไปยื่นที่เดิมนะยื่นในห้อง เนี่ย เข้าไปในห้องนี้ ยื่นยื่นบิลที่เดิมแล้วก็รอคิว รอคิวลงของอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมล่ะสุดยอด นี่นะ ประมาณนี้นะครับ คิวผมคิวที่ อาร์ ศูนย์สองหนึ่ง ดูในในป้ายนั้นก็ได้ครับนน ในบอร์ดบอร์ดใหญ่มันจะมีขึ้นบอกอยู่ วันนี้ดีรถไม่เยอะนะครับ ก็รอคิวลงของนะครับ